สถานที่แห่งนี้เป็นมูลนิธิไม่ใช่วัด คือสิ่งที่สรพงษ์ชาตรีเคยกล่าวไว้ โคราชหรือนครราชสีมา ประตูสู่ภาคอีสานบ้านเฮา นอกจากมีที่เที่ยวดีๆมากมาย ยังมีวัดสวยๆ ที่ให้แวะไปเที่ยวทำบุญไม่แพ้กัน และอีกหนึ่งวัดสวยนครราชสีมาที่เราจะพามาชมกันก็คือ วัดหลวงพ่อโต หรือวัดโนนกุ่ม ในอำเภอสีคิ้ว ริมถนนมิตรภาพ ที่หลายคนเรียกว่าวัดสรพงษ์ นั่นเอง วัดหลวงพ่อโตหรือวัดโนนกุ่มตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพอำเภอสีคิ้ว อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาประมาณ 42 กิโลเมตร เป็นวัดสวยอีกแห่งหนึ่งของโคราช ผู้ที่ก่อสร้างคือสรพงษ์ชาตรี ดาราดังของประเทศไทย และดวงเดือนจิไทยสงฆ์ภายใต้การดำเนินการของมูลนิธิพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ทำให้ชาวบ้านนิยมเรียกวัดแห่งนี้ อีกชื่อว่าวัดสรพงษ์นั่นเอง สิ่งที่โดดเด่นของวัดนี้ก็คือ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐาน รูปหล่อหลวงพ่อโต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เป็นรูปหล่อทองเหลืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีหน้าตักกว้าง 8 เมตร 1 นิ้ว มีความสูง 13 เมตร และหนักถึง 61 ตันเลยทีเดียว ที่นี่ จึงเป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่สักการะของชาวบ้านและนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชให้ได้สักการะกันอีกด้วย นอกจากความสวยงามภายในวิหารต่างๆแล้ว บริเวณโดยรอบจะมีอุทยานสวนหย่อมต่างๆ ริมสระน้ำที่ร่มรื่น สรพงษ์ชาตรี หรือพี่เอกได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 พี่เอกสรพงษ์ยังคงไว้ซึ่งความดีและศาสนสถานให้คงอยู่ตลอดไป